Nissan Almera คันนี้นะครับใช้เงินรับรถเพียงแค่
19,000 บาทเท่านั้น
โปรพิเศษพิเศษมากๆเลยนะฮะ น้องใบนะฮะวันนี้น้องใบมากับหน้าใหม่แต่น้องใบไม่ได้มากับหน้าใหม่อย่างเดียวนะฮะใบมากับนี่เลยครับ NISSAN Almera Sportech หน้าใหม่นะฮะเดี๋ยวน้องใบจะพาไปชมเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนี่นะครับ กับ NISSAN Almera Sportech นะคะตอนนี้น้องใบมาแบบหน้าปกติแล้วเป็นไงกันบ้างน่ารักเจอเวลา แน่ๆนะครับเดี๋ยวน้องใบจะพาไปดูว่า NISSAN Almera Sportech มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ มาครับมาครับนี่เลยครับหน้าใหม่ของน้อง Almera Sportech ของเรานะครับซึ่งกันชนด้านหน้าแบบใหม่นะครับมาพร้อมกับชายนะครับตัดด้วยสีเงินนะครับเพื่อทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับชิ้นที่2นะครับมาเป็นนี่กระจังด้านหน้านะครับสีดำเงานะครับแบบนี้ และพร้อมกับชิ้นโครเมียมรมดำนะครับ ยิ่งดูและยิ่งสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับไปดูชิ้นต่อไปกันเลย และมาพร้อมกับครอบไฟตัดหมอกแบบใหม่นะครับสีดำเงาดูเท่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวใบจะพาไปชมชิ้นต่อไปกันเลยนะครับและนี่คือฝากระจกมองข้างของ Almera Sportech นะครับมาพร้อมกับสีเงินนะครับทำให้ดูตัดกับตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ มากันที่ด้านหลังกันเลยครับ ที่ด้านหลังมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับที่มาพร้อมกับสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาดูกันชนท้ายกันต่อเลยนะครับกันชนท้ายมาด้วยเหมือนเดิมเลยครับเหมือนด้านหน้าเลยก็คือมี สีเงินนะครับนี่ตัดชายแบบนี้เลยพร้อมกับสีดำทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ และมาพร้อมกับคำว่า Sportech นะครับนี่เป็นไง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลยนะครับนี่ NISSAN Almera Sportech นะครับตอนนี้จะมาเป็นโทนสีเข้มนะครับก็คือสีดำเลยให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวน้องไบร์ทจะพามาดู คอนโซลด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้าจะเป็นหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บด้วยสีเทานะครับให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับนี่และเบาะนะครับเบาะก็เดินด้ายด้วยสีเทาเช่นเดียวกันครับ ให้ดูมีความสปอร์ตนี่ เรามาดูกันต่อเลยครับที่ภายในของด้านหลังนะครับนี่สปอร์ตมากๆเลยนะครับ ชอบกันไหมเอ่ยนี่และที่พักแขนนะครับเป็นหนังนะครับเดินด้วยด้ายสีเทานะครับแบบนี้เลยดูสปอร์ตนิ่ม เวลาเดินทางไกลๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าวางแขนได้สบายมากๆเลยนะครับ นี่นะครับน้องใบนะครับจัดโปรพิเศษพิเศษให้กับลูกค้าเลยนะครับคือ NISSAN Almera นะครับใช้เงินออกรถเพียง
19,000 บาทเท่านั้น
รุ่น Sportech ก็เช่นเดียวกันนะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่
19,000 บาทเท่านั้น
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือแบบว่าอยากปรึกษาของน้องใบนะครับน้องใบนะครับยินดีนะครับที่จะให้คำปรึกษาแถม
19,000 บาท
ก่อนได้เลยว่าอยากได้อะไรอยากได้ชุดแต่งหรือว่าอยากได้เป็นของแถมอะไรนะครับ ลองคุยกับน้องไบร์ทได้นะครับ น้องไบร์ทยินดีเสมอเลยนะครับ ที่จะ ให้ข้อมูลนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักหาน้องไบร์ทนะครับสำหรับวันนี้น้องไบร์ทต้องลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย